ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนว่าเสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนไทยนำกันให้ดูแลกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ สู้กันอย่าย่านลืน ไผเฮ็ดแย่ให้ไขแก้ซอยกันนะคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมค่ะพระจันทร์เต็มดวงนะคะ เจ๊นางนำโชคขอนำพาพี่น้องท้องถิ่นเฮา บ่ว่าสิเป็นภาคใด ในประเทศไทยในต่างประเทศนะคะ ทุกท่านทุกคนเข้าสู่บรรยากาศคุยกันเรื่องตัวเลขแนวทาง ข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจจากสำนักต่างๆ จากอาจารย์ต่างๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ พ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊นางในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนละสองแชร์สามแชร์เพื่อว่า จะได้เพิ่มการมองเห็นในช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ จะได้ มีโชคมีชัยกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขแนวทางจะเป็นตัวเลขแนวทางการสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาและ สรุปตัวเลขแนวทางสายด่วน สายด่วนของเจ๊นางก็อยู่ในคลิปนี้นะคะ แอดจะเอาใส่ต้นๆคลิปเลยนะคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาทุกสำนัก และสายด่วนนะคะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมค่ะไปชมตัวเลขแนวทางนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นที่สายด่วนนะคะหลายท่านหลายคนมักชอบแห้งสายด่วนนะคะ สายด่วนของพ่อพรมและสายด่วนของเจ๊นางนะคะสายด่วนของพ่อพรมสามห้าเก้าสี่ สามห้าเก้าสี่ห้าเก้า ชุดสามตัวห้าเก้าสี่สามเก้าสี่ เที่ยวที่แล้ว ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมสามตัวเข่าตรงๆคือสามเก้าสามพี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเฮสนัน เพราะว่าพากันได้สามตัว ตรงๆเลยสามเก้าสามผู้ละห้าบาทสิบบาทเศร้าบาทแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ห่วยโอนเงินให้พ่อพรมสนั่นเลยเอาบูชาคู่เอ่อแบ่งปันน้ำใจ หมู่บ้านนี่สนั่นเลยโอนเงินให้พ่อพรมเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะวันศุกร์กับวันเสาร์ บางคนก็โอนหมู่บ้านนี้นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊นางงวดที่แล้วเข้าถึงแต่ชุดเต็มนะคะชุดเต็มเข้าสิบสามตรงๆเลย สายด่วนบ่เข้าหลุดนะคะ มื้อนี้สายด่วนขอแก้มือนะคะ เก้าสี่ศูนย์สี่ เก้าสี่ศูนย์สี่ ตัวเลขแนวทางชุดสองตัว เก้าสี่ศูนย์สี่ ชุดสามตัว สี่ศูนย์สี่ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ มักชอบสำนักใดจัด บ่มักกะผ่านบ่เป็นหยัง ตัวเลขแนวทางทุกตัวมีความเสี่ยงเสมอ เพราะฉะนั้นต้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมขาแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยค่ะ อ่ะต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของพ่อพรมสำนักแรกเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเลขวิน เก้าห้าสองสามศูนย์ ตัวระว่างคือเก้ากับห้า ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้อันนี้เป็นชุดตัดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ชุดตัด เดี๋ยวให้มึงชุดเต็มไปน้ำพร้อม ชุดตัด ชุดตัด อ่ะ นี่คือชุดเต็ม ครั้งนี้จะเป็น ครั้งนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมคะ เที่ยวที่แล้วก็เข้า เที่ยว เที่ยวที่แล้วเขา เข้าสามเก้าเก้าสามบ่ แล้วก็เลขลางทั้งสปป.ลาว เอาเที่ยวนี้ท่านผู้ชมเลือกเอา มักชอบตัวใดก็จัดเลย มักชอบตัวใดก็จัดเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางคาดว่าสิเป็นหกตัวอีกเที่ยวนี้ อ่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของเจนางก็ของอาจารย์สารคามแล้วก็หนุ่มร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเจนางหกกับเก้า หกกับเก้า ตัวเลขจับคู่ให้มีศูนย์เก้า สองเก้า หกเก้า ห้าเก้า หกห้า หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่หก สองสี่ สี่ศูนย์ เลขชุดสามตัว สี่ศูนย์เก้า สองสี่ศูนย์เก้า เลขชุดสี่ตัวนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจนางเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามนะคะ อาจารย์สารคามบอกว่าตัวเลขแนวทางวิ่งลูดที่สี่กับห้า เลขชุดสองตัวคือ สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ นะคะ ส่วนหนุ่มร้อยเอ็ดนะคะ หนุ่มร้อยเอ็ดให้วิ่งลูดที่หนึ่งกับสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ สองสี่ สองห้า สองศูนย์ เอาตัวเลขแนวทาง แต่ละอาจารย์ล้วนแล้วแต่นำตัวเลขแนวทางที่เด็ดเด็ดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ นำตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกับใส่วิจารณญาณเอาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางทุกตัวล้วนแล้วแต่คัดกรองมา มั่นใจเบิดทุกอาจารย์เนาะค่ะเนาะอ่ะต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปลดหนี้นะคะ โบนัสปลดหนี้ อาจารย์โบนัสปลดหนี้เพิ่นบอกว่าหกกับแปด ตัวเลขแนวทางหกแปด หกเก้า หกหนึ่ง แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง เพิ่นมั่นใจจังสั่นเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเลขแนวทางของช่างคม ช่างคมก็ว่างวดนี้เอาคืนเด้อเจนางว่าซั่น ผ่านมาแล้วสามงวดมันต้องเข้าได้บาดนี้เพิ่นว่า ตัวเลขแนวทางของเพิ่นวิ่งรูดที่สี่กับห้า เพิ่นเน้นห้า เลขติดของเพิ่นมีแปด มีเก้า มีศูนย์ ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มีสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เลขชุดสามตัวศูนย์สี่เก้า หนึ่งห้าแปด ตัวกันคือแปดเก้า ตัวที่เพิ่นเน้นให้คือสี่แปดห้าแปด เอ้ยสี่แปดห้าเก้า ชุดสามตัวเพิ่นเน้นศูนย์สี่เก้านะคะ เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ นี่ก็อ่ะต่อไปของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่าสี่กับห้า ลุงหมานก็เน้นห้างวดนี้ ลุงหมานบอกว่าสี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้า มีแค่นี้สี่ชุด แล้วเน้นแห้งคือหนึ่งห้าแปด รองลงมาหนึ่งสามแปด แค่นั้น แล้วเน้นหา ส่วนมากแล้วเน้นตัวใดสิมาเด้ เที่ยวที่แล้ว เที่ยวที่แล้วเราเน้น เราเน้นหยังเที่ยวที่แล้ว เน้นสามบ่ เอา ท่านผู้ชมมักชอบกระจัดขัดกระพานค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางสายด่วน และสรุปทุกสำนัก ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณา ไปกลั่นกรอง ก่อนที่สิตัดสินใจเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี วิเคราะห์ตัวใดก็ขอให้แม่น ขอให้แม่น ขอให้ปังปังมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่ง ขอให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึง ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภ ขอให้ไปประเทศลาวกลับมาแบบกระเป๋าตุงๆนะคะ รับทรัพย์มาเต็มๆนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ที่กดแชร์ออกไปนะคะ ที่กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ